ลบไลน์นะทิ้งซะ อยู่ที่ทำงานคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น
ไอ้นนท์ แกมีสิทธิ์อะไรไปสั่งห้ามเขาวะ
ก็สิทธิ์ของคนเป็นแฟนไง ช่วงนี้เผลอไม่ได้ด้วย กลัวมคปดหมาฆ่าไปแด็กซ์
ฟาง ถ้าจะเลือกคบผู้ชายเนี่ยดูให้ดีๆหน่อยนะ ไอ้พวกที่ขี้หึงจนเกินเบอร์จนกระดิกตัวไม่ได้เนี่ย คบไปก็เสียเวลา
พี่นนท์น่ะถ้าเขารักฟางจริงอะ เขาไม่เลิกกับฟางหรอกเชื่อฉันสิ แกจะชนะฉันทุกเรื่องไม่ได้หรอกนะฟาง โดยเฉพาะเรื่องนี้ ถ้าฉันไม่ได้ แกก็ต้องไม่ได้
ถ้าน้องไหมกับน้องฟางมีอะไรสงสัยอะถามพี่สองคนได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทำงานกันไปก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงอะพี่จะพาไปเลี้ยงข้าวครับ
โอ้โห พอเห็นสาวๆเนี่ยใจป่าเลยนะแกเนี่ย
เอามันก็ต้องสักหน่อยดิวะก็น้องๆเขาน่ารักคิมิโนโตะกันขนาดเนี้ยเราเป็นรุ่นพี่อ่ะก็ต้องไปเลี้ยงต้อนรับกันหน่อย ตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ
พวกเราโชคดีแล้วแหละได้เพื่อนร่วมงานดีแบบ พี่นัทกับพี่นนท์อะ
แต่ตอนเนี้ยฉันไม่อยากได้เป็นพี่แล้วอะ อยากได้เป็นแฟนมากกว่า แกว่าพี่นนท์เขาจะมีแฟนหรือยังวะ
แกชอบพี่นนท์เหรอ
ใช่ ฉันว่าเขาดูเจ้าชู้มีเสน่ห์ดีอะ แกห้ามชอบคนเดียวกับฉันนะ คนเนี้ย ฉันจอง
อืม น้องไหม ก็เรียบร้อยน่ารักดี ส่วนน้องฟางเนี่ยขี้เล่นมีเสน่ห์ ฉันเลือกไม่ถูกเลยวะ
ใจเย็นๆว่ะเพื่อน ถ้าแกเลือกไม่ถูกเนี่ยฉันขอเลือกก่อนแล้วกัน ฉันชอบน้องฟางว่ะ
เฮ้ยอย่างนี้แกมางัดกับฉันเลยเพราะว่าฉันก็ชอบน้องฟางเหมือนกัน วันนี้ฟางเจริญอาหารมากเลยเนี่ย
เอาเลย
ป้อนไปหมดจานแล้วเนี่ย
ฉันขอกลับออฟฟิศก่อนนะเว้ย รู้สึกลิ้นเลี่ยนอ่ะ คืนฉันนั่งนานกว่านี้เดี๋ยวฉันมีอ้วกแน่
อืม ใหม่ไปด้วยนะคะพี่นัท
น้องฟางอย่าไปสนใจมันเลย ไม่เห็นว่ามันจะเลี่ยนตรงไหนเลยเนี่ย แต่มันเหมือนกับว่า จะเหม็นมากกว่า
เหม็นอะไรเหรอคะพี่นนท์
เหม็นกลิ่นความรัก
เดี๋ยววันนี้นนท์เขาจะพาฉันไปดูหนังนะ แกอย่าน้อยใจนะ ที่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยอะ
เออ ไม่น้อยใจหรอก แกเองก็รีบทำงานก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ทันไปดูหนังนะ
จ้า เฮ้ย เฮ้ย แกเห็นเอกสารฉันไหมอะ เมื่อตอนบ่ายยังอยู่ในแฟ้มนี้อยู่เลยอะ เฮ้ยแล้วไฟล์ในคอมหายไปไหนเนี่ย โอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย
ทำไมน้องฟางยังไม่เก็บของอีกล่ะครับ เดี๋ยวไม่ทันรอบหนังนะครับ
อ่ะ นี่ก็เลิกงานแล้วด้วยอ่ะ ขอโทษทีนะฟางที่ไม่ได้อยู่ช่วย ไหนกลับก่อนนะคะพี่นนท์
ครับ
พอดีมีนัดนะคะ
พี่นนท์คะ คือเอกสารฟางหายอะ แล้วอยู่ๆไฟล์ในคอมก็หายหมดเลยอะ
หาดีแล้วเหรอครับ
มันอยู่ในแฟ้มเนี้ย
คุณฟางคะ ใช่อันนี้หรือเปล่าคะป้าเห็นขยำทิ้งอยู่ในถังขยะข้างนอกนะคะเลยมาให้คุณดูก่อน
ใช่ค่ะ นี่ใครเอาไปขยำทิ้งเนี่ย โอ้ยยับหมดเลยอะ คนยิ่งรีบๆอยู่
ขอบคุณมากนะครับป้า ถ้าไม่ได้ป้าเนี่ย น้องฟางต้องแย่แน่ๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่นนท์คะ เดี๋ยวฟางขอเวลาพิมพ์เอกสารใหม่แป๊บนึงนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะฟาง เมื่อคืนกลับดึกมากไหมอ่ะ สงสารคนไม่ได้ไปดูหนังจัง
ฉันได้ไปดูหนังย่ะ แล้วก็เจอเอกสารแล้วด้วย ใครไม่รู้เอาไปทิ้งไว้ที่ถังขยะ ดีนะแม่บ้านเขาเจอแล้วก็เอามาคืนอ่ะ
จริงดิ อืม หรือว่า แกอาจจะซุ่มซ่ามแล้วก็ขยำทิ้งถังขยะไปเองก็ได้นะ แกยิ่งโกโก้อยู่ด้วย
อืม คงงั้นมั้ง
ฟางอะ พี่เอางานมาคุยด้วยอะ พี่ไม่มีทั้งเบอร์ทั้งไลน์เลยอะถึงขอไว้นะเดี๋ยวไอ้นนท์มันก็หึงไม่เข้าเรื่องอีก
พี่นัทขอโทรศัพท์หน่อยสิ เอามานี่ เดี๋ยวใหม่กด add ไลน์ฟางไว้ให้ คุยเรื่องงานอะไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ยนี่ส่งรูปหัวใจไปอ่ะเดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก
โทษทีพี่นัทมือลั่นอะ
อย่าเที่ยวไปส่งสติกก้งสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับแฟนคนอื่นมันไม่ดีไอ้นัท ลบไลน์นัททิ้งซะ อยู่ที่ทำงานคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น
ไอ้นนท์ แกมีสิทธิ์อะไรไปสั่งห้ามเขาวะ
ก็สิทธิ์ของคนเป็นแฟนไง ช่วงนี้เผลอไม่ได้ด้วยกลัวมคปดหมาคาบไปแดก
ไอ้นนท์
ทำไม
หยุดเถอะค่ะ แยกย้ายกันไปทำงานเถอะ
ฟาง ถ้าจะเลือกคบผู้ชายเนี่ยดูให้ดีๆหน่อยนะ ไอ้พวกที่ขี้หึงจนเกินเบอร์จนกระดิกตัวไม่ได้เนี่ย คบไปก็เสียเวลา อ่ะ มีงาน แล้วคุณตามผมมานะ
แหม ไหมนี่สงสารเพื่อนจังเลยนะคะ ถ้าไหมเป็นฟางอ่ะไหมก็คงเลือกไม่ถูก คนนั้นก็ดี คนนี้ก็รัก
<sighs>
อุ๊ย ดอกไม้ใครจะสวยจังเลย คุณหมายซื้อให้คุณฟางเหรอคะ
เปล่านะคะป้า ใครก็ไม่รู้ซื้อมาให้ฟางอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณฟาง
อุ๊ย ดอกไม้สวยจังเลยอ่ะหืมทำเซอร์ไพรส์แต่เช้าเลยนะเนี่ย เออนนท์คะ ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้ รู้ได้ไงคะว่าฟางชอบดอกกุหลาบสีนี้
ไม่ใช่ดอกไม้ของพี่อะ ใครเอามาให้ฟังอะ
เอ้า ไม่ใช่ของพี่นนท์เหรอคะ แล้วของใครอะฟาง เอ๊ะ หรือว่า จะมีคนแอบชอบฟางอีกอะ
เอามานี่เลย อย่าให้พี่รู้นะว่าฟางไปแอบคุยกับคนอื่นอะ พี่ไม่ชอบเป็นตัวเลือก พี่ไม่ชอบ
พูดเองเออเองอยู่ได้อะฟางยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนเอาดอกไม้นี่มาให้อ่ะ
ไอ้นัท
เดี๋ยวก่อนฟาง ถ้าเกิดว่าฟางอะไม่อยากให้เขาสองคนผิดใจกัน ฟางก็ต้องไปบอกพวกเขาว่า มีผู้ชายอีกคนนึงอะส่งดอกไม้มาให้ฟาง
จะให้ฉันไปบอกแบบนั้นได้ไงฉันยังไม่รู้เลยว่าดอกไม้นี่เป็นของใคร
ก็ตามใจแกก็แล้วกัน ฉันหวังดีนะ ก็เลยแนะนำแบบเนี้ย พี่นนท์น่ะ ถ้าเขารักฟางจริงอะ เขาไม่เลิกกับฟางหรอก เชื่อฉันสิ แกจะชนะฉันทุกเรื่องไม่ได้หรอกนะฟาง โดยเฉพาะเรื่องนี้ ถ้าฉันไม่ได้ แกก็ต้องไม่ได้
ไอ้นัท แกส่งดอกไม้ให้ฟังทำไมวะ
ดอกไม้อะไรวะ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องถ้าไม่ใช่แกแล้วจะใครวะหึไอ้นัท
เฮ้ยอะไร
หยุดหยุดหยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะ ป้ารู้ค่ะ ว่าใครเป็นเจ้าของดอกไม้ สวัสดีค่ะคุณไหม
สวัสดีค่ะป้า
คุณไหมค่ะ คุณไหมเป็นคนเอาดอกไม้มา ป้าเห็นกับตาเลยค่ะ
นี่ป้า ป้าอย่ามาพูดพล่อยๆนะ กล่าวหากันแบบนี้ระวังเสียผู้ใหญ่นะป้า
ป้ามีหลักฐานค่ะ นี่ค่ะ ใบเสร็จค่าดอกไม้ แล้วนี่ค่ะ ชื่อคุณไหมเป็นคนสั่ง แล้วไหนยังเอกสารที่คุณไหมไปขยำทิ้งอีก แล้วก็ลบงานของคุณฟางออกไปอีก ป้าเห็นหมดนะคะ แต่ป้าไม่อยากพูด แต่พอวันนี้ป้าเห็นพวกคุณผิดใจกัน ป้าก็ทนไม่ไหวค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับป้าที่ป้าพูดความจริงอ่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับพวกเราก็ต้องทะเลาะกันแล้วก็ผิดใจกันไปตลอดแน่ๆเลยครับ
เสียดายนะ ที่ฉันอุตส่าห์เชื่อใจไว้ใจแก ไหนแกบอกว่าแกหวังดีกับฉันไง
หวังดีประสงค์ร้ายสิไม่ว่า เพื่อนนิสัยแบบเนี้ย เลิกคบไปดีกว่า
ไม่นะฟางฟางอย่าเลิกคบกับเรานะ เราหวังดีกับฟางจริงๆอะเราขอโทษฟางเราขอโทษ ฟาง
อ๋อ
คุณมาเสียใจตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วค่ะ คุณให้อะไรใครไว้ เขาส่งกลับคืนมาแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วค่ะ